สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราก็พาทุกคนมาเที่ยวแม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ที่แรกที่เรามาก็คือน้ำตกแม่กำปองนะคะ
พี่เขามาขายอะไรคะพี่คะ ลิ้นจี่เอามาให้หนูห่อหนึ่งค่ะ <laughs> ก่อนทางเข้าไปน้ำตกนะคะพี่เขาก็ มาขาย ช่วยอุดหนุนนะคะสักถุงหนึ่ง เอาถุงที่ดีที่สุดค่ะ <laughs> เดี๋ยวออกมาจ่ายนะคะขอบคุณค่ะ
นี่ก็เป็นครั้งที่2ที่เรามาแม่กำปองนะคะ แม่กำปองก็คือชื่อของหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ เป็นหมู่บ้านกลางหุบเขา มีลำธารไหลผ่าน ผู้ที่มาที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็จะมาใช้ชีวิตแบบ slow life นะคะ จุดเด่นของหมู่บ้านนี้นะคะ ก็คือจะมีที่พักที่เป็นโฮมสเตย์นะคะ ก็คือเป็นบ้านของชาวบ้านนั่นเอง ในทริปนี้นะคะ เราไม่ได้มานอนค้างนะ เราแค่มา one day trip นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโควิดนะคะ ไม่สามารถที่จะค้างแรมได้การมาเที่ยวเชียงใหม่ในครั้งนี้นะคะ เรามาคนเดียวนะคะ มาคนเดียวจากกรุงเทพเลย แต่ว่าที่เห็นอยู่นี้ก็คือเพื่อนใหม่นะคะ เพิ่งเจอกันเมื่อวานที่ประตูท่าแพนะคะ ตอนที่เรากำลังนั่งเล่นอยู่คนเดียวนะคะ
นี่คือน้ำตก
แม่กำปอง
แม่กำปอง เมื่อกี้จะบอกน้ำตกเอราวัณ ช่วงนี้นะคะก็เป็นฤดูร้อนนะคะทำให้น้ำตกแม่กำปองนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ แห้งแล้งนะคะน้ำนิดหน่อยนะคะ แต่มันก็ทำให้เราสดชื่นได้เหมือนกัน เพราะว่า หลังจากที่เราเดินทางมาร้อนๆนะคะ แล้วเราได้เอาเท้าไปสัมผัสน้ำเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น
น้ำตกแม่กำปองไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวนะคะ ก็มีประมาณ 4-5 ชั้นเนาะ ก่อนที่เราขึ้นไปเราก็เลยเพิ่มพลังด้วยการกินลิ้นจี่ก่อนนะคะ เรายังไม่เคยขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่จะเป็นครั้งแรก เดินขึ้นไปไม่ไกลนะคะ จะเจอนี่เลยชั้นที่2นะคะ
ไปดูลาดราวดิ สวยเปล่า ฮะ สวยอยู่เหรอโอเค ถ้าสวยอยู่ก็ไป
และอันนี้น่าจะเป็นชั้นที่3นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาไม่ได้มีป้ายบอกเลยว่าอันไหนคือชั้นไหนเหมือนแบบน้ำตกเอราวัณนะ เขาก็มี7ชั้นใช่ไหม เขาจะบอกทุกอย่างเลย แต่อันนี้คือไม่มีรายละเอียดนะคะ
ตอนแรกบอกว่า มาแล้วต้องไปให้สุด ตอนนี้บอกว่าอะไรนะ เหนื่อยไม่ไหวแล้ว พักเล่นน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง ถึงแล้วนะคะ ชั้นบนสุดของน้ำตกแม่กำปองนะคะ
เราคิดว่ามันน่าจะเป็นชั้นบนสุด เพราะว่ามันไม่มีทางให้ไปต่อแล้วนะคะ ก็ไม่ Amazing เท่าไหร่นะ แต่เราก็ชอบอยู่นะคะว่าชั้น 3 ชั้น 4 ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะกลับไปข้างล่างนะคะ แล้วก็รอชม EP 2 ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมเลย สวัสดีเจ้า